สวัสดีครับ วันนี้ผมมาเสนอแนะ เครื่องดื่มสมุนไพร ที่ผมประสบการณ์มา คิดว่าเป็นสิ่งที่เหมาะสมกับ ท่านผู้ฟังอยู่ในขณะนี้ สมุนไพรธนทร เป็นสมุนไพรที่ใช้ดื่มบำรุงร่างกาย ผสมจากเมืองจีน และประเทศไทย เป็นสมุนไพรที่รวมกัน ชั้นยอดเยี่ยมทั้งสิ้น มีมากกว่าร้อยชนิด เรามาผสมผสานด้วยเทคโนโลยีที่ทันสมัย เป็นสมุนไพรบำรุงกาย ช่วยบำรุงสมรรถภาพทางเพศสำคัญที่สุด ช่วยให้ร่างกายที่ท่านเป็นปวดเมื่อยตามร่างกายและนอนไม่หลับ ปัสสาวะบ่อย ซึ่งเกิดจากเบาหวาน และโรคหัวใจ ความดันโลหิตสูง ตัวผมเองเนี่ยเป็นโรค เส้นสมองตีบ เมื่อก่อนนี้ผมพูดไม่ชัด แล้วก็เดินเหินก็ลำบาก นอนไม่หลับ แล้วก็ปวดเมื่อยร่างกาย แต่ตอนนี้ท่านเชื่อไหมว่า ผมมีทั้งสมรรถภาพทางเพศดีขึ้น อย่างเห็นได้ชัด และก็ การเดินเหินไกลๆหรือขึ้นสะพานขึ้นที่นอนตึกสามชั้นสี่ชั้น ก่อนนี้มีอาการเหนื่อยหอบ แต่ปัจจุบันไม่มีแล้วครับ ผมเป็นความดันโลหิตสูง ปัจจุบันก็ปกติแล้ว และเบาหวานนี่เป็นถึงสองร้อยสามสิบฝ่า ปัจจุบันเหลือ เก้าสิบ ถึง หนึ่งร้อยสิบ ซึ่งเหมาะมาก ผมกินควบคู่กับยาแพทย์แผนปัจจุบัน เป็น เครื่องดื่มสมุนไพรที่ วิเศษจริงๆ ผมรับรองได้ เดี๋ยวนี้อาการนอนไม่หลับ ผมก็นอนหลับลึกๆ แล้วก็ปัสสาวะบ่อย ก่อนนี้ผมปัสสาวะ คืนละ เจ็ดแปด ครั้ง ปัจจุบันเหลือ สองสาม ครั้ง ทุกวันนี้เหลือสองครั้งก่อนนอนแล้วก็ตื่นนอน และก็นอนหลับลึก นอนตั้งแต่สี่ทุ่มถึงตีห้าได้อย่างสบาย ร่างกายที่ปวดเมื่อย ก่อนนอนก็เจ็บปวดนอนไม่หลับ แต่เดี๋ยวนี้ หลับสบายเลยครับ และก็ขอให้ท่านเชื่อเถิดว่าสมุนไพรธนทร ดีหลายอย่างในการบำรุงส่วนที่เสียไปของท่านให้กลับคืนมา ฉะนั้นผมฝากไว้ด้วยครับ ถ้า ผมพูดหลอกลวงหรือโกหกท่าน ติดต่อผมได้ ด่าผมได้ที่บ้านเลขที่ หนึ่งหกหนึ่งทับสองแปดเจ็ด ซอยบุปผาสวรรค์ หรือจรัญยี่สิบเจ็ด บางกอกน้อย กรุงเทพ หนึ่งศูนย์เจ็ดศูนย์ศูนย์ สมุนไพรธนทรสุดยอดจริงๆครับ